ครับอย่างที่ได้บอกกันไปว่าวันนี้จัดเต็มจริงๆเลย
เรื่องราวของเกาหลีนะคะ
ครับ
มาประเดิมข่าวแรกก่อนเลยดีกว่านะคะยังคงอยู่ที่เกาหลีอย่างที่บอกไปนะคะ
ครับผม
ข่าวของ BEAST ค่ะ ซึ่งเขาจัดแฟนมิทติ้งในประเทศไทยไปนะคะ โอ้โห สาวๆ กรี๊ดตายไปเลย เรียกว่าเอาใจเหล่าบิวตี้ไทยค่ะ โดยเฉพาะนะคะกับแฟนมิทติ้ง Bangkok ของ 6 หนุ่มอสูรวง BEAST ค่ะ ที่นำโดยยุนดูจุง อีกีกวัง ยงจุนอยอง จางฮยอนซึง ยังโยซอบ และก็ซนดงอุนค่ะ บอยแบนด์เกาหลีนะคะที่มีความสามารถรอบด้าน และประสบความสำเร็จในเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็รวมถึงไทยด้วยนะคะ งานนี้บิวตี้ชาวไทยค่ะ ก็ยกโขยงไปแน่น Royal Paragon Hall กันเลยนะคะ อย่างคึกคัก โดยทั้ง 6 หนุ่มก็ไม่ทำให้ผิดหวัง จัดเต็มตั้งแต่แสงสีเสียง ซึ่งพวกเขานะคะก็ได้หยิบเอาเพลง Good Luck มาเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็ตามด้วยเพลงช็อกค่ะ
และหลังจากนั้นนะครับก็มีการตอบคำถาม Thailand Quiz ครับรวมถึงก็มีการตอบคำถามแฟนๆนะครับที่ได้เขียนส่งผ่านกระดาษ Post-it จากนั้นก็มีกิจกรรมอีกมากมายโดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยเห็นจะเป็นที่กิจกรรมคีบลูกปิงปองด้วยตะเกียบยักษ์ครับเพราะว่าจะมีการจับรายชื่อ Lucky Fan เพียงหนึ่งรายชื่อเท่านั้นที่ก็จะได้รับของรางวัลจากหนุ่มๆวง BEAST นะครับเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยสร้างความประทับใจทั้งตัวศิลปินและแฟนคลับเลยทีเดียวครับ
โอ้โห แฟนคลับชาวไทยดิฉันยืนยันว่าเดินออกจากฮอลล์ปุ๊บไม่มีเสียงพูด เพราะว่ากรี๊ดแทบจะทุกครึ่งนาที
กรี๊ดตลอดเวลาดีกว่านะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันจริงๆเลยนะสำหรับแฟนเพลงชาวไทยอ่ะ
จริง